สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW Reaction ถึงสอง MV เธอซึ่งทั้งสองวงนี้เป็นสองวงบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ตามปกคลิปเลยก็คือเป็น Purple Kiss กับ JUSTB งั้นเดี๋ยวมาเริ่มกับ Purple Kiss กันก่อนดีกว่า ซึ่งวง Purple Kiss เป็นวงหนึ่งที่มีน้องคอมเมนต์ขอมานี่เองเธอในเมื่อมีน้องมาคอมเมนต์ขอเพลงมาเราก็เลยจะลอง reaction กับเพลงวง Purple Kiss วงนี้เป็นวงหนึ่งที่มาจากค่ายเดียวกับ Mamamoo แล้วก็ ONEUS ซึ่ง ONEUS เราก็เคย reaction MV อยู่เธอ และจะบอกว่าหลังๆมาเนี้ยด้วยความที่มีเกิร์ลกรุ๊ปหรือบอยแบนด์น้องใหม่มากๆ เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเป็นการตกหล่นหรือบางวงคือ ถ้าเราไม่ได้ตามรุ่นพี่มาก่อนหรือไม่ได้ตามค่ายมาก่อน ก็เลยไม่ค่อยรู้จักวงใหม่ๆที่เพิ่งเดบิวต์มา นอกจากจะมีน้องคอมเมนต์ขอมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเกิดว่างแล้วมีเวลาต่างๆ ก็จะมาอัด reaction ทุกคนแน่นอนเธอให้เรามาเริ่มต้นกับ MV เพลงเดบิวต์แรกของสาวๆ Purple Kiss ดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงดูดีกว่าค่ะ อืม โอ้ เปิดฉากมาก็มีความลึกลับ อุ้ยเธอ liner เก๋เป็นเพชรเพชร อุ้ยคนนี้หน้าสวยมาก ผมบ๊อบ โอ้ เปิดมามีความแบบ เอื้อนเอ่ย อ๋อ แล้วก็อย่างว่าทั้งสองวงอ่ะอ่ะ เริ่มต้นกับ Purple Kiss ก่อนอ่ะ ถ้าใครรู้จัก member หรืออยากจะขายของสมาชิกต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยจะตามอ่านทุกคนแน่นอนเธอ เฮ้ยคนนี้สวย นั่นคือเอกลักษณ์เฉี่ยวมาก เพลงมีความเป็นอินเตอร์อ่ะ
정할 수 없는 진실
เออ มีความหนักแน่นนะท่อนฮุกอ่ะ ชอบน้องคนเนี้ยสวยมาก คือตาดูมีเอกลักษณ์อ่ะ คือมองเห็นครั้งแรกรู้สึกว่าโดนสะกดอ่ะ ตาละเออดี ลองแสดงอะไรก็สวย แต่คนนี้คือหน้าแบบเอกลักษณ์มาก กับผมบ๊อบนี่คือแบบเฉี่ยวมาก โอ้ยชอบแบบมาตรงเวอร์ โอ้ฉากน้ำเมื่อกี้เผ็ดมาก โอ้ โอ้ยชอบชุดอะชุดแบบเก๋อะ เพลงมีความเป็นแบบลึกลับอะ โอ้ อืม รู้สึกว่ามันจะมีเล่นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า MV มันจะมีความแบบมนต์คาถาปะ แม่มดเออ feel เหมือนแม่มด
더 가득히 빛나는 곳을 찾아 헤매는 나 계속 걸어가 헷갈리게 해 babe 향 기 아직 아무 것도 모 르는 그 story
แต่หน้าน้อง inter แต่ละคนอะ character คือความเฉี่ยวมากเลยนะ
빠져들어 가
มีความลึกลับ
알 수 없는 곳으로
อื มดีดีดี ซี จี อันนี้ดี มาก
Baby kiss me ah, ah.
ชอบท่าแมงมุมเมื่อกี้ เฮ้ยดี เด็กแดนดีจริงโอ้ เลิศ อุ้ยท่าเต้นเมื่อกี้สวยมาก โอ้ ท่อนฮุกก็จะมีความเป็นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ท่อนฮุกอะบอกเลยว่าจำง่ายฟังรอบแรกก็สามารถทำเพลงตามได้ ลาลาลา คุณคนนี้น่าสวยมาก เออดี ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลงกับ Purple Kiss บอกว่าเป็นการเดบิวต์เพลงที่มีความลึกลับและซับซ้อนมากเพราะเมื่อกี้ตอนดูฉากต่างๆใน MV รู้สึกว่ามันเล่นกับความมนต์คาถามีการไล่มนต์แล้วก็มีฉากแสงแฟลชแสงไฟฟุบฟับฟุบฟับเอฟเฟกต์ประมาณนี้กำลังดีเลยเธอไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปเพราะว่าด้วยความ MV อ่ะมันเล่าถึงความเป็นมนต์คาถาแม่มดเลยอย่างเงี้ยคิดว่าเนื้อเพลงน่าจะเป็น feel ประมาณแบบว่าเสกคาถาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอันนี้คือดูจากภาพต่างๆใน MV ก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกแบบเสกมนต์คาถาอะไรไล่ต่างๆนี้แน่ๆเลยแล้วก็เรื่องเพลงเรื่องเพลงบอกว่าเป็นการเปิดตัวมาท่อนฮุกอะไรต่างๆมีความติดหูแล้วก็มีความหลอนหูแต่ส่วนท่อนอื่นๆด้วยความที่เพิ่งฟังรอบแรกอาจจะยังบอกว่าไม่คุ้นชินเท่าไหร่อาจจะต้องไปฟังเวอร์ชัน audio แล้วก็เสร็จเพิ่มเติมด้วยเพื่อเพิ่มความอรรถรสมากยิ่งขึ้นถ้าดูโดยรวมสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มาถือว่าทำได้ดีมาตรฐานคือแบบว่าระดับนี้เลยเธอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวคิดว่าถ้า comeback ถัดไปอ่ะน้องๆมีสิทธิ์ที่จะว่ามีความพัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งขอชมหน่อยว่าหน้าตาน้องแต่ละคนมีการดึง charisma หรือความเสน่ห์แต่ละคนอ่ะออกมาเยอะมากๆรู้สึกว่ากี้ตอนดู MV หน้าตาน้องแต่ละคนมันสื่อถึงอารมณ์เพลงแล้วก็สื่อถึงท่อนที่ร้องได้อย่างดีเลยเธอถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็มีน้องหลายคนที่แบบหน้าตาสวยโดนใจแล้วบอกว่าเฮ้ยคนนั้นน่ารักคนนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็วงนี้สำหรับ Purple Kiss ถ้าใครอยากคอมเมนต์ขายของต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ขายของตัวน้องๆได้เลยเราจะไปตามอ่านทุกคนแน่นอนเธองั้นเรามาต่อกับวงที่สองตอนนี้ก็คือวงนี้เธอวง JUST B ซึ่งเป็นบอยแบนด์น้องใหม่ก็เพิ่งจะเดบิวต์เมื่อ สองสาม วันก่อนเองเธอซึ่งวง JUST B อย่างที่เราเคยบอกว่าเราตามวง One Nine มาที่ซื้อบัมข้างหลังมาเนี้ยก็บอกว่าด้วยความที่ชอบวง Nine มากถ้าสมาชิกหรือ member ต่างๆวง Nine มีการแบบว่าไปอยู่วงนั้นวงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมา reaction หรือหยิบเพลงของวงนั้นมาดูแน่นอนเธอซึ่งวงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่มีสมาชิกจาก One Nine มาเหมือนก็คือน้องนี่เลยค่ะ น้องโดยอมนี่เองเธอจากวงวันเดนายบอกว่าน้องคนนี้ฉันบอกว่ามีความเต้นเก่งมาก ถ้าใครดูตอนรายการ Under ในทีเลยจะเห็นศักยภาพการเต้นน้องหรือว่าศักยภาพต่างๆน้องที่แบบมีความสามารถมากเลย ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้มาอยู่ในวง JUST B เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะบอกว่าวง JUST B ตอนแรกที่เราเห็นครั้งแรกเลยนะ หน้าตา member แต่ละคนหล่อเหลาเอาการมากอะเธอ เห็นครั้งแรกก็บอกโหใจสั่นมากเลยนะ นี่วงเดบิวต์น้องใหม่แต่บอกหน้าตาน้องๆแต่ละคนนี่เรียกได้ว่า visual ทั้งวงได้เลยเธอ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาฟังเพลงเดบิวต์ของน้อง JUST B ดีกว่าเธอเลยดีกว่าค่ะ DAMAGE JUST B แล้วก็อีกเช่นเคยเธอวงนี้ก็เป็นวงใหม่มาก เรารู้จักแค่น้องโดยอมคนเดียวส่วนคนอื่นถ้าใครอยากขายของต่างๆ คอมเมนต์ได้เลย นี่ไงเธอน้องโดยอมฉันบอกเมื่อกี้ หล่อหล่อจริงหล่อมาก มีความเท่ หล่อหล่อหล่อมาก ชอบชุดที่เป็นชุดกีฬาดีเหมือนกันชุดขาวก็ดี ชุดดำก็ดีโอ้ยเธอดีทุกชุดเลยอะ โอ้ย ใจสั่น โอ้ ชอบความแบบลูกรับบี้เป็นสีทอง โอ้ท่านี้สิ รู้สึกว่าลายเต้นตอนเปิดตัวก่อนจะเป็นฮุกอะเลยดีท่าเต้นคือดีโอ้มีความออกกำลังกายจ้ะ ตัวป้าตอนเนี้ยฉันดูเหมือนฉันรู้สึกว่าฉันดูกำลังดู โฆษณาฟิตเนสอะ อ๋อแล้วก็เหมือนขายไนกี้ด้วย คือไปใส่เมื่อกี้เท่นะแต่มาดูเหมือนโฆษณาฟิตเนสไปหน่อย แต่ทุกคนหน้าตาดีจริงโอ้ท่านี้มันชอบชอบชอบ คนนี้หล่ออ่ะฉันชอบแบบไทยฉันมากอ่ะแบบอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักหล่อๆอย่างเงี้ยชอบ ผู้ชายหน้าหวานโอ้ยนี่ก็ดีนี่ก็ดีโอ้ยดีทุกคนเลย โอ้ยโดยอมดี ชอบท่าเนี่ยตอนนั้นนะโอ้ยดีมาก ชอบแบบผมลงเพลงก่อนจะฮุกแบบตึงตึงตึงอย่างเงี้ย โอ้ยปีศาจฝนตกไฟฟ้าผ่า ดี ชอบชอบชอบท่อนเมื่อกี้ดีโอ้ โอ้ ผมลงดีมาก หนักแน่น เออซีนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ออกมาแต่ละซีนอะเท่มากบอกเลยทุกซีนทุกชุดคือดีที่ว่าคิดว่าเสื้อผ้าหน้าผม costume ดูแบบ คัดมาเข้ากับตัวน้องมากน้องใส่แล้วดูแบบเขาเรียกว่าขับขับผิวขับทุกอย่างขับความหล่อทุกอย่างดีมาก อ้าวจบแล้วเหรอทุกคน จบแบบว่าอ้าวจบแล้วเหรอนึกว่าแบบจะมีอะไรเกิดขึ้นมาต่อหลังจากที่น้องวิ่งหนีออกมาแบบสู่แสงสว่างหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเล่าเนื้อเรื่องประมาณว่าน้องเหมือนแบบพยายามทำทุกอย่างเหมือนฝ่าฟันทุกอย่างในห้องใต้ดินหรืออะไรอย่างหนึ่งอะจนวันหนึ่งก็ถึงวันที่น้องได้เดบิวต์ได้แบบ shine ออกมาให้ทั่วโลกหรือคนต่างๆได้เห็นน้องมากยิ่งขึ้นหรือได้เห็นศักยภาพต่างๆของน้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น story ที่พยายามแบบจะสื่อหรือเปล่าอันนี้คิดเอาเองหลังจากดู MV นะรู้สึกเดบิวต์มาเพลงแรกอะเพลงไม่แย่เลยนะเพลงดีอยู่นะเธอระดับเพลงอะรู้สึกว่าเปิดตัวมาได้ดีเหมือนกับวง Purple Kiss ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยเดบิวต์บอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปสมัยเนี้ยทำออกมาได้ดีมากมาตรฐานคือสูงมากอะดีๆไม่เคยผิดหวังสักเพลงนะที่แบบว่าบอยแบนด์หรือกลุ่มที่ออกมาใหม่ๆอะแล้ววง JUST B ก็เป็นวงหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆเธอบางทีเราดูภาพรวมต่างๆ MV อะฉากต่างๆท่าเต้นหรือว่าเนื้อร้องต่างๆเงี้ยมันดึงความเป็นตัวน้องได้ดีมากอะทำให้รู้สึกว่าน้องคนนี้ character แบบนี้หน้าแบบนี้ท่อนร้องจะประมาณแบบนี้โชว์พลังอะไรแบบเนี้ยทำได้ดีในเรื่องของการเรียบเรียงของตัว member แต่ละคนให้เราได้เห็นแบบ cut scene แต่ละคนมันทำให้รู้สึกว่าเออคนนี้หน้าแบบนี้นะด้วยความที่พอเป็น member ใหม่สมาชิกเยอะอย่างเงี้ยเราเราอาจจะจำหน้าใครยังไม่ได้แต่พอได้เห็นแบบเนี้ยแล้วเห็นว่าเออน้องคนนี้น่ารักน้องคนนี้หล่อน้องคนนี้ดูดีเต้นเท่มากคนนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าน้อง JUST B เป็นวงหนึ่งที่เดบิวต์มาเปิดตัวได้ดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือด้วยความที่วงเนี้ยเรารู้จักแค่น้องโดยอมคนเดียวเพราะฉะนั้นก็คนอื่นๆใครอยากขายของสมาชิกของวง JUST B คอมเมนต์ด้านล่างเลยจะไปตามอ่านทุกคนแน่นอนแล้ววันนี้ก็จบแล้วการ reaction ทั้งหมดสอง MV ก็คือของ Purple Kiss แล้วก็ JUST B รู้สึกว่าทั้งสองวงเนี้ย MV มีความเรื่องกับเรื่องเหนือธรรมชาตินะเพราะว่ามีเรื่องไฟฟ้าฝนตกเวทมนต์หรือว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับ ซี จี ต่างๆอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมีความเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติซึ่งทั้งสองเพลงทำ MV ออกมาได้ดีและน้องๆอย่างที่ฉันบอกอ่ะทั้งวงตัว Purple Kiss อ่ะแล้วก็ทั้งตัววงของ JUST B อ่ะเพลงหรือท่อนร้องหรือว่าท่าเต้นต่างๆมันดึงความเป็นน้องออกมาให้เราได้เห็นมากๆเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆ JUST B กับ Purple Kiss ด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นน้องได้ดีและคิดว่าอนาคตน้องจะมีอนาคตที่สดใสมากยิ่งขึ้นเลยก็ฝากทั้งสองวงด้วยแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามช่องแล้วก็ดูเรา reaction แล้วก็วงหน้าจะ reaction วงไหนหรือจะ reply เพลงอะไรหรือจะ unboxing อะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายค่ะฝาก JUST B กับ Purple Kiss ด้วยนะเธอบ๊ายบาย
Trouble on the tower.